สบายดี
จ้า ไปจ้า
ไปหาบนางลุงมาแต่โฮงเฮียน สิพาเพิ่นเข้ามินิมาร์ทเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นอยากกินอีหยัง พาเพิ่นเข้าไปซื้อ ไปย่างเข้าไปลูก ย่างเข้าไป พาหลานหาซื้อแนวเพิ่นอยากกินอีหยัง ขนมข้าวเหนียว อันใดของเพิ่นมัก ไปเบิ่ง ขนมปัง ขนมปิ้งอีหยัง ที่ว่ามักกิน แต่ว่าไอศกรีมนี่ห้ามกินนะ มันหวานโพด ขนมปังว่ามันมีทางนั้นบ่ ทางนี้มีขนมหยังอันนี้ ขนมปังอิหยังมันแบบคือขนมไข่อิหยังแม่จะเว้านะ มันอยู่เบื้องพุ้นบ่ลูก พุ้น ทางพุ้น เออ ไปเบิ่งทางน่ะ ย่างเกี่ยวอันนี้ เออ เข้ามินิมาร์ทเด้อพี่น้อง พานางลุงหาซื้อแนวกินแนวเพิ่นอยาก โอ้ คนหลายเนาะ นี่ขนม อึดหยังขนม หาเบิ่ง ขนมปังอิหยังเบิ่ง มีแบบนี้นี่ มีขนมหยังจะมัก หาเลือกเอา หาเบิ่ง เอา จะได้เป็นแบบแซ่บๆ นี่ฮะ อันนี้มันหยังอันนี้ คงสิแซ่บแต่อันนี้ มันเป็นแบบขนมไข่ได้นี่ นี่ บ่มักบ่นี่ ฮะ
กินแล้วมันอิ่มโพด
มันอิ่มโพดบ่แบบนี้ เออ
บ่ได้
เออ มันอิ่มโพด เอาจะได้ซะ <laughs> มันอิ่มโพด หามึงดู แซนด์วิช แซนด์วิชมันนี่ได้ซะ บ่มักบ่ อันแบบนี้บ่มักบ่ลุง นี่ ฮะ เป็นอะไรนี่ ตะเมกมักได้ตะเมก นี่เป็นขนมปังนี่ นี่
15,000 กีบ
เออ นี่นะแม่ว่านี่ นี่ เอาไปสู่น้องกินนำนี่ ใส่ตะเมกนำน่ะ
นี่มันเป็นขนมปังคือกัน เป็นเนย
เอาบ่ เออ เอาสามอันนี่ เอา เออ เอาสามอันไป ไปคิดเงิน แซนด์วิช มินิมาร์ทเด้อพี่น้องเด้อ มินิมาร์ททางแวงเซโน ไปเมืองเนาะ เอาให้เพิ่นอันนั้นลูก ให้เพิ่นคิดไล่เงินลูก ลูก เอาคิดไล่เบิ่ง จักพันเงิน 58 ได้ขนมแล้ว 58,000 พี่น้อง ของนางลุง ของมักเพิ่น ได้แล้วก็เมือ บาดนี้ นี่แหละ บรรยากาศข้างนอกเด้อพี่น้อง แคมทาง ทางแวงเซโน ไปเมือบาดนี้ มาเบิ่งหมาน้อยพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วก็กินขนมได้บาดนี้ ขนมนี่แหละนี่ เค้กกล้วยนี่แหละ ตัวส่วนสิเหลือหั่นแหละ กิน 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 อ้า ตัวขมุกขมุย โอ้ เบิ่งกว่าโอ้ เบิ่งแหน่โอ้ <laughs> ยัดเข้าบุ้มบั้ม บุ้มบั้ม บุ้มบั้ม ปั้นให้ อ้าว ปั้นให้เป็นปั้น กิน มันปั้นได้ขนมอันนี้ ปั้นได้บ่ได้ติดมือ ปั้นให้เพิ่น เด้อ แม่ปั้นสนิเด้อ ปั้นสนิเลย จับกินเด้อลูกเด้อ แซ่บๆ เลยขนมอันนี้นะ อันหนึ่ง 10 ปลายพัน สองอัน 25 อันหนึ่ง 12 500 เฮ็ดเป็นปั้นไว้ให้เพิ่น มากินฮะ ค่ำจะหน่อยจั่งอาบน้ำ คิงเอาน้ำให้หลานแหน่ นั่งลง เอากดน้ำให้น้องเลยลูก อ่ะ กินขนมในเพิ่นแค้น เป็นขนมอันนั้น ขนมเค้กกล้วย ซื้อมาให้เพิ่นมื้อเช้าเนี่ย เพิ่นกินหมดอันหนึ่งเลย เดี๋ยวเอื้อยเอาน้ำให้กิน เดี๋ยวเอื้อยเอาน้ำให้ พาเพิ่นกินขนมพี่น้อง ลิ้นบ่ได้นอนเว็นเลยมื้อนี้นะ บ่นอนเว็นเลยได้มื้อนี้นะ ถ้าอยู่ดอกบ่นอนก็สิหลับไปอยู่ดอก คันบ่นอนเว็นนะ
กินได้บ่
มักเล่นมันส้ม ไปสิกินบ่ ก็กินได้สิเป็นหยัง มักเล่น มันส้มจะสิกินบ่ <laughs> มักเล่นกันกินได้เด้
ลูกน้อยๆ นี่ถือว่ามันหวาน
คันกินได้จ้ำเกลือกินน่ะ ผิวพรรณดีได้มักเล่นได้ คนจีนเนี่ยเขามักกินได้ คนจีนคนเวียดนะ เขาจ้ำเกลือกิน
อันนั้นลูกบ่ใช่ใหญ่เลย
ดังไฟไว้ให้แม่เด้อ
เขาบอกว่าหวาน
ข่อยสิลวกอันขูดเครื่องในไว้ สิเฮ็ดลาบมื้อแลง สิลาบเนื้อกินมื้อแลง เห็นเพิ่นอยากกินแล้วก็ ให้เพิ่นกินให้ป้าลุงเบิ้งแต่แม่กินขนมเนี่ยโอ้ยเพิ่นมักด้วยขนมมันนี่ มื้อเช้านี่ก็หมดอันหนึ่งเอื้อยบ่ได้กินซ้ำก็เค้กกว่านี้ ก็ยาดอกเอื้อยก็ซื้อมาแต่อันนั้นเลยมินิมาร์ทเลย <laughs> มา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  อย่าไปถอกทิ้มน้ำนั่น มาพี่เอามากินน้ำดิพี่มา เอานั่งลงลูก เออแค้นบ่ <laughs> ว้าตัวหิวคักอะไรหิวน้ำแห้ง เอา มุมนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งกินซะก่อน เออ นั่งกินดีๆลูกนั่งกินดีๆบอกละคำแพงเออนี่โอ้ยคนหู โอ้ยเก่งอะไร คนหู แป้งกะสีชมพู พระเอกน้อย พระเอกน้อยพระเอกน้อย นี่ไว้เห็นยังอะนะ เลยไปดังไฟให้แม่ได้นะได้ มากินมากินมากิน กินแล้วก็ย่างไปพี่น้องเอ้ย ให้นางลุงเพิ่นดังไฟให้แม่ สิเอาคะน้ามาลวกขูดออกกันดำๆมานะ สิเฮ็ดลาบ สุลูกสุหลานกินมื้อแลง กินลาบซีนเฮิงแล้วบ่ได้กินสิลาบซีนกินมื้อแลง เอา เอายุบเอา เออกินมันหมดเด้อ2 4 6 7ยัง7ก้อน ยัง7คำ กินมันหมด <laughs> เอ้ยตาเมฆหน่อยเอ้ยอ้าว ยุบเอา กินเก่งเก่งเลยเดียวนี้นะ กินข้าวกะเก่ง กินขนมกะเก่ง เดี๋ยวนี้นะ คนเก่ง จนก็อาบน้ำสำละให้เพิ่นแล้วคำจะหน่อยนี่ อาบน้ำก็ เขานอน คำเพนเลยจะสิอาบให้น้ำนะคะ ถ้าเขาอาบเดี๋ยวนี้ก็บ่แล้วดอกเพิ่นสิก็สิดินเปื้อนอีก ที่ค่ำๆแล้วก็อาบให้แล้วก็ แต่งตัวป้าแป้งให้ก็เอาเข้าห้องเลยเนาะพี่น้อง เอาบักไอ้ อ้ำเอ้ยเก่งหลาย เก่งหลายเก่งหลาย เก่งหลาย กาบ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  ปิดมาหน่อยมะม่วงเราดกดก จักมะม่วงยังเนาะ จักคือมะม่วงโซ คันเคี้ยวเสวยกับบ่แม่นวะ จักมะม่วงยัง พอดีกินสมสำนี่ พอดีกัดเปาะเปาะ กัดเปาะเปาะ อ้าว สอง สี่ หก อ้าว ยังหก ยังหกก้อน เอา เอา ปานะ ใบไม้ในมือหั่นนะ ปาเร็วๆ เอานี่ โอ้ หมากเพชรต้นนี่งามเลย เขียวอมทุ่มนี่ หมากเพชรขาว อันนี้จะมัน ใบหูเสือบ่นี่ ดมมันก็บ่แม่นใบหูเสือ อาจจะคือใบหูเสือ จะเป็นต้นอีหยังเนาะ ใบหูเสือมันสีหอมๆ ใบหูเสือนะ โอ้ย นางคือพระเอกแท้เด้ เนาะ เฒ่าตาหิบ เฒ่าตาหิบ ยังสี่ก้อน ยังห้าก้อน เอา เดี๋ยวหมดอยู่ดอก มา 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 มาไว้ เออ โอ้ย หมอยใส่ หมอยใส่ กินลูกกิน กิน ดอกอันนี้นะ หอมหอมได้ดอกอันนี้ แม่มอนเอิ้นดอก ดอกอันนั้น ดอกมะลิ ดอกอันนี้นะ หอมหอม ดอกมะลิ นางลุงเพิ่นบ่ฮู้จักว่าดอกอีหยัง ดอกมะลิอันนี้ อันนี้ดอกคุด อันนี้ นี่เขาเอิ้นดอกคุด ดอกคุดอันนี้ อันนี้ก็ดอกเศรษฐี อันนี้นะ แม่มอนเอิ้น แต่ทางนั้นเอิ้นจะดอกอีหยัง แม่มอนบ่ฮู้ดอก แม่มอนเอิ้นดอกเศรษฐี อันนี้ดอกคุด ดอกไม้ประดับเฮือน เอา เอา อื่นนะบ่ อื่นนะบ่ มา มา ยังจะก้อน ยังสี่ เอา <laughs> เอา กิน เออ เอ้ย เก่ง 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 ไล่ป้อนนั่นนี่แหละ เนี่ยบ่อยากกิน บ่อยากอยู่หม่องเก่าเนาะ ยังสาม ยังสามคำ โอ้ย สมัยสิเอาหมดบาทเดียวแท้นะ อยากถือหมด มันเหี่ยมือเหรอลูก โอ้ย มา มา อีแม่กำให้ มันสิเหี่ย อื่นซะก่อน จะกินอีก เออ เนาะ เก่ง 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 ยังสองคำ ยังสองคำบัดนี้ ยังสองคำ จะหมดแล้ว ไป เข้าไปลูก มันแดดได้อยู่นอกค่ะ ไป ย่างเข้าไปลูก ย่างเข้าไป เร็ว เอา เออ ยังคำเดียวบาดนี่ โอ้ เก่งอีหลีป้าโต หลานชายข่อยเก่งอีหลี กินขนมหมดเลย มื้อเช้าก็หมดอันหนึ่ง กล่องหนึ่ง ตอนแลงก็หมดอันหนึ่ง เฮ้ย แล่นหันแท้ๆ พุ้น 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 เอา ส่งกะสิเหี่ยแล้วบัดนี้ เอา พุ้น มาเด้อ มาเด้อ มาเอาคำเดียว ยังคำเดียวเว้ย แล่นมาแล้วๆ กีฬาใหญ่ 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 เอา กินคำนี้ก็หมดสุดท้าย เอา เอาสุดท้าย เอา จะได้เอื้อยกินขนมอีก เจ้าสิกินอีกบ่หั่น เอา เออ หมด โอเค เก่งหลาย เก่งหลาย เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับนางลุงมาโฮงเฮียน เข้ามินิมาร์ท ซื้อขนม มาเฮือนก็เลย ตาเมฆอยากกินขนมก็เลย ขนมป้อนเพิ่น เพิ่นกิน โอเคเนาะพี่น้อง บาย เอา กิน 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 เอา เพื่อขนม เอา อยากกินบ่ กินบ่ขนม เอา กิน เอา กิน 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 เอาขนมให้เพิ่นกิน เอามากินทำไม เฮ็ดให้กินแล้วนี่ อีดำฮ้ายมึงบ่ หึ มึงย่านอีดำบ่ เอาซะ เอาซะ กินทางพี้ซะ เอา เอา กินใกล้กันย่านฮ้าย กินได้ไหม มันกินผู้เดียวมันอยู่นี่ กิน กิน บ่ได้เบิ่งจักตัวผู้จักตัวแม่ บ่กินซ้ำได้นะ นะ ไปแล้วผู้ คือว่ายาขนมนะ บ่ให้กิน เพราะบ่กิน กินดำโต กินผู้เดียวโลด อันนั้นบ่กิน จังนั้นก็โกโก้มาญาดแล้วนี่ กินบ่เบิดนี่ นี่เตรียมนี่ นี่เตรียมจะขึ้นมาญาดอยู่นี่ นี่ หมูตอนนี่ มันสิเตรียมขึ้นมาญาดอยู่นี่ เออ